สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชครับ วันนี้แมนมีพื้นที่ทำเลดีเหมาะสำหรับสร้างบ้านจัดสรรแล้วก็ราคาถูกมานำเสนอครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ จะตั้งอยู่ที่บ้านน้ำชาตำบลโปร่งแดงอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาครับ เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ 209 ตารางวาครับ รูปร่างที่ดินจะติดถนนทั้ง 3 ด้านเลยนะครับ เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา 1,500,000 บาทต่อไร่ครับผม สำหรับบริเวณตรงนี้จะเป็นถนนคอนกรีตด้านหน้าแปลงที่ดินกว้าง 8 เมตรนะครับ มีไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านพร้อมครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้จะหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ ทิศเหนือกว้าง 102 เมตร ทิศตะวันออกกว้าง 32 เมตร ส่วนทางทิศตะวันตกกว้าง 74 เมตรครับ ระดับความสูงจากน้ำทะเลอยู่ที่ 210 เมตรครับ ที่ดินแปลงนี้จะติดถนนทั้ง 3 ด้านเลยนะครับ ทิศเหนือทิศตะวันออกและทิศตะวันตกครับผม ตามรูปแปลงที่ดินที่แมนได้วาดให้ชมเลยนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับจะเหมาะมากๆเลยครับในการสร้างบ้านจัดสรรนะครับ เพราะว่าจะอยู่ในแหล่งชุมชนขนาดใหญ่ครับ แล้วก็พื้นที่ทำเลตรงนี้นะครับ จะอยู่ใกล้กับโรงงานหรือว่าจะใกล้เขตอุตสาหกรรมนวนครครับ ที่มีพนักงานนะครับจำนวนมากเลยทีเดียวครับ และพื้นที่หรือที่ดินแปลงนี้นะครับ จะอยู่อำเภอขามทะเลสอด้วยครับ อำเภอขามทะเลสอจะเป็นต้นทางที่มาจากกรุงเทพมหานครนะครับ จะถึงอำเภอขามทะเลสอก่อนที่จะเข้าตัวเมืองโคราชครับ และที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่ใกล้ตัวเมืองโคราชของเรามากๆอีกด้วยครับผม สำหรับรูปแปลงที่ดินจะเป็นรูปแปลงที่สวยมากๆเลยครับ ติดถนนทั้ง 3 ด้าน แล้วก็โฉนดไม่ติดภาระใดๆด้วยครับ สามารถซื้อขายหรือว่าโอนได้เลยนะครับ สำหรับด้านในแปลงที่ดินแปลงนี้ครับ ระดับดินจะค่อนข้างที่จะเสมอกับถนนพอดีครับ ผมไม่ต้องถมเพิ่มนะครับ เพราะว่าบ้านจัดสรรที่เราเห็นอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ ระดับเดียวกันกับที่ดินแปลงนี้เลยครับ สำหรับถ้าท่านใดครับที่ชื่นชอบและสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ อยากมาชมที่ดินแปลงนี้ครับ สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงเลยครับ ทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข 0989518352 ครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ของแมนด้วยนะครับ สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกที่ใกล้ที่ดินแปลงนี้นะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ครับก็จะใกล้บ้านจัดสรรหลายโครงการเลยทีเดียวครับ ใกล้รีสอร์ทต่างๆนะครับ หรือจะเป็นถนนสี่เลนหมายเลข 2068 เพียงแค่ 2 กิโลเมตรครับ ตัวอำเภอขามทะเลสอก็คือตัวเมืองเลยนะครับ ที่เขาจับจ่ายใช้สอยกันนะครับ ก็จะมีโรงเรียนโรงพยาบาลสถานที่ราชการ ตลาดนัดตลาดสดเซเว่นนะครับ เพียงแค่ 2 กิโลเมตรครับ หรือว่าถ้าอยากเติมน้ำมันปั๊มปตทนะครับ 3 กิโลเมตรครับ ใกล้ถนนตัดใหม่หมายเลข 290 เป็นถนนวงแหวนรอบเมืองโคราชเพียงแค่ 3 กิโลเมตรนะครับ ถนนเส้นนี้ครับสามารถขี่วนรอบตัวอำเภอเมืองนครราชสีมาได้เลยครับ และที่ดินแปลงนี้ก็จะใกล้จุดขาขึ้นขาลงมอเตอร์เวย์สาย M6 เพียงแค่ 7 กิโลเมตร ใกล้เขตอุตสาหกรรมนวนคร 10 กิโลเมตร ใกล้ตัวเมืองโคราชเพียงแค่ 20 กิโลเมตรครับ และที่ดินแปลงนี้ก็จะห่างจากกรุงเทพมหานคร 254 กิโลเมตรครับ ที่ตั้งบ้านน้ำฉ่า ตำบลโปร่งแดง อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมาครับ และสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ